เอาคลิปเดียวดีกว่า
มื้อนี้มีโอกาสดีมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ได้มา
วันนี้มาพบเจอกันกับช่องออนพาโชค
ค่ะ
channel นะคะเด้อ
ครับ
ใครเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีโอปอจ้า
สวัสดีค่ะโอปอค่
ครับผมครับสวัสดีครับ
เป็นจัง
ะ
สวัสดีครับ
ไดนอมื้อนี้มีโอกาสได้มากราบพระอาจารย์ลินบ่จ้า
อ่า
ไปจังไดมาจังไดคือได้มา
วันนี้ผมมาทำข่าวอยู่แถว อำเภออะไรครับอำเภอบ้านผือ
บ้านผือ
อ่า
อำเภอบ้านผือเนาะ
เนาะ มาทางนี้พอดี
ครับได้เดินทางมาทางนี้พอดีนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเดินทางมา ก็มีคนที่ อยู่แถวๆนี้เนาะเขาก็เลยบอกว่าวัดพระอาจารย์ลินเนี่ยอยู่ที่นี่
อ๋
อ่า
นะครับผม
อคือดังในย่านนี้
เอาอยู่ใกล้ๆ โอ้พระอาจารย์ลินเนี่ยดังนี่ระดับประเทศเลยนะครับมีความ
มีความศักดิ์สิทธิ์
นี่แหละครับผม
เลยอยากมาเลยเห็นบ่จ้า
อยากมาครับ
จังหวะมาทางนี้พอดี
จังหวะมาทางนี้พอดีครับผมที่วัด
จังหวะพระอาจารย์อยู่พอดี
ครับ วัดบ้านเทือนใช่ไหมครับ
จ้าแต่ว่า
ใช่ไหมอ่านก่อน
วัดป่าดอนบ้าน
วัดป่าดอนบ้านเทือน
ดอน
เทือน
วัดป่าดอน
บ้านเทือนใช่ไหมพ่อ
วัดป่าดอน
บ้าน
โอ
บ้านเทือน
เทือนโอ
้ครับผมวัดป่าดอนบ้าน
้ดังนะคะ
อยู่ที่
เทือน
ที่นี่เนาะดังมาก
อำเภอบ้านกลางโอ้อยู่ที่ตำบลบ้านกลางอำเภอบ้านผือค่ะ
ครับผม อำเภอบ้านผือ
ค่ะ
ตำบลกลางใหญ่ฮะ
ค่ะตำบล
ตำบลกลางใหญ่
แต่ว่าเด็ดไปกว่านั้นทำให้โอปอไปหยิบลอตเตอรี่ทั้งที่โอปอไม่ได้
กลาง
ว่าจะเลิกซื้อแล้วล่ะครับตอนนี้
อยากหยิบ ว่าที่บ่ซื้อ
<laughs> เลิกเลย
เป็นจังไดจังไดไปดึงลอตเตอรี่เว้าสู่ฟังไง
คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยมาเห็นปู่องค์ดำกับย่าเนาะ
อืม
รู้สึกว่าแบบ
ขนลุกเลยบ่
ขนลุกครับก็เจอพระอาจารย์พอดีวันนี้เป็นบุญครับเป็นบุญที่มีโอกาสได้เจอพระอาจารย์นึกว่าจะไม่ได้เจอพระอาจารย์แล้วนะฮะ
อื ม
โอ้พระอาจารย์ก็มีชื่อเสียงเนาะไม่ได้เจอง่ายๆนะครับผมไม่ได้เจอง่ายๆไม่ได้เจอท่านง่ายๆท่านก็มีกิจนิมนต์ไปหลายๆที่เนาะ
จ้า ค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตพระอาจารย์เนาะ
ครับ
และพระอาจารย์ เจิมมือให้บ่ค่ะ
เจอมือ
เอายกให้เบิ่งแหน่
<laughs> ยก ก็คือพระอาจารย์
ใส่เพิ่นเจิมจังใด
เจิมมือให้
จับนิ่งๆ
นะครับ เราบอกว่า โยม เสียเงินไปเยอะนะเนี่ย
อืม
เพิ่งเสียเงินไปใช่ไหมไปทำอะไรมา เราก็ไม่ได้บอกก่อนเนาะ
บ่เคยบอกน้ำเพิ่นจักเทียพ้อกันครั้งแรก
ไม่ เคยคุยกับพระอาจารย์สักที
เพิ่นได้ทวงเลยก็จริงไหมก็จริง
ก็เลยบอกว่า จริงครับ
แล้วทีนี้
พาลูกชายไปแต่งเมีย
ท่านเจิมมือให้ว่าโอปอจะถูกรางวัล30
ครับ
ล้าน
ไม่ท่านให้พร
โอ้ท่านให้พร
ท่านให้พร ท่านให้พรบอกว่า ให้ถูก30 ล้านนะอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลย ใจขึ้นเลยนะครับใจขึ้นเลยก็เลยไปเจอลอตเตอรี่พอดีผมก็เลยไปหยิบลอตเตอรี่
จากที่ว่าจะไม่ดึงไม่ซื้อ
ว่าจะไม่ดึงแล้วครับ
ก็เลยได้ซื้อซ้ำเพิ่นให้พร
ครับดึงไป10 ใบ
ค่ะ
โอ้
สาธุ
<laughs> เหมา
คือ แต่ว่ากับแปลกได้มากกันสี่หาคนเพิ่นทวงโอปอคนเดียวว่าเคยซื้อลอตเตอรี่ไหม
แมน
อยากได้ขอให้ถูก30 ล้านบอกเพิ่นว่า
ขอให้ถูก 30 ล้าน
ป๊าดคันถือ30 ล้านเบิกทรัพย์สิมาล่ำถวายแล้วก็เฮ็ดต้นเงินมาให้ปู่สร้างวัดเนาะ
ครับ
ให้พระอาจารย์สร้างวัดเนาะ พระอาจารย์ลินใช่ไหมที่ดังๆ
อาจารย์ลินครับ
พระอาจารย์
ใช่ไหม
ที่ดังใน TikTok ดัง
ลินที่ดังๆ
ค่ะ
ในเพจในอะไรตอนนี้นะครับ
สังเกตข้างหลังเลยนี่
นี่พระอาจารย์ชอบมา
อ่า
ถ่ายตรงนี้
เออแม่น
<laughs> ที่
จ้ะ
นี่ตรงนี้ใช่ไหม
เราดูกันใช่ใช่ใช่
นี่ใช่ไหมคะนี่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 
วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตพระอาจารย์เมื่อกี้ขออนุญาตมาแล้วนะครับ
อ่า FC นะคะตรงนี้นะคะที่อาจารย์ชอบมานั่งถ่ายคลิป
แต่ท่านก็ให้บอกอยู่นะว่าเดินทางมา579 โล
ใช่
วันนี้ก็ถือ
มาจากกรุงเทพระวัง
ใช่ครับ
โอกาสขออนุญาตอาจารย์โอปอเข้ามานั่งถ่ายตรงนี้เลยนะคะ
ให้ถูก 30 ล้านอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะ30 ล้านพระอาจารย์ชอบเป็นปริศนาเนาะ
เออเพิ่นก็ให้ถูก 30 ล้านเหรอ
มา วันนี้ก็ถือว่ามาขอโชค
บัดโอปอ
ท่านให้
นะครับเนาะ
ฝันดีบ่
ไม่ฝันเลยครับ
บ่ฝัน
ไม่ฝันเลย
แต่ก่อนหน้านั้นไม่ฝันเลยใช่ไหมไม่แน่นะหยิบลอตเตอรี่ไปแล้วอาจจะฝันก็ได้เนาะ
อืม
แล้วไปหยิบเอายังไงงวดนี้
มันเหลืออีกหลายวันอยู่
ตั้งไปหยิบเอาโลดซุ่มหยิบเอาหรือจังได
ก็ ไปยืนอยู่ประมาณสัก10 นาที เจ้าตัวไหนดีเนาะอย่างเงี้ยนะ เจ้าตัวไหนดีที่พระอาจารย์บอกว่า30 ล้าน30 ล้าน <laughs> ก็มีอยู่สองปึกนี่แหละครับผมที่30 ล้านเนี่ยครับ
ได้มาสองปึกตัวใดเนาะค่ะ
ใช่
อ่านให้ฟังเนี่ย
ก็มี377กับ419
377419ใส่หันมาโชว์บังดูบาทนี่ นี่ล่ะชมหน้า30 ล้านเนาะค่ะเนาะ377กับ419คือเด็กถ่ายมันเนาะขันรางวัลเต็มเต็ม748 377อีกใบหนึ่ง946 419
ครับ
คือเวลาหยิบนี่บ่แหละว่ามักหรือว่าอีหยังหรือตั้งไปซุ่มมาโลดบ่
ฮะ ก็
ตั้งใจไปหยิบหรือว่าหยิบไปเฉยๆนี่หรือว่าฝัน
มันมี
หรือว่ามีเลขในใจ
มันมี 30 ล้านอยู่สองอันน่ะผมก็เลยเอาหมดเล้ย
โอ เอาที่เหลือมันไม่มี
อ๋อ
ที่เหลือ
เลข
อ๋อเอา
ที่เหลือมี 18 ล้าน
ตามคำที่อาจารย์บอกว่าเอา 30 ล้าน
โอ
ใช่ใช่
ก็เลยไปหยิบเอา30 ล้านเลย
ใช่ใช่ใช่
้ มันเหลืออยู่สองใบเดี๋ยวเพิ่นเขียนว่า30
อืม
ล้าน
อ่า
ค่ะ
ก็
อ๋อ
ก็เลย
เลยนี่แหละก็เลยไปหยิบมานะครับ
เออ โอ้ตามที่ท่านให้พรเหลืออยู่สองปึกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ สองปึก
โอ้สุดท้ายแล้วไหมนี่ที่
ป้าด
นะ
แผงเขาสุดท้ายไหมนี่
สุดท้ายมีแต่60 ล้าน
โอ้
โอ
อ่า
แสดงว่า 60 ล้านไม่เอาเอา30
้
ล้านเพราะว่าอาจารย์
ว่า
ก็
ให้30 ล้าน
อาจารย์บอกว่าขอให้ถูก30 ล้านเนาะ
อ่า
<laughs> ชอบไหมคะ
อ่าฮะ
ชอบไหมครับ <laughs>
อ่าฮะ อ่า
โอ
019โอ้ย
้นั่นเห็นบ่เป็น
นั่น
เห็นไหม
คนทวง
ทำไม
มี
เลย
19 เยอะแท้ล่ะ
คนชอบอยู่นะมีคนชอบอยู่นะ
ก็ถือว่าแบบเป็นปาฏิหาริย์หรือว่า
อืม
อ่า
ความบังเอิญ
ครับผม
จะไม่
วันนี้แต่ว่าที่แน่ๆโอปอโชคดีแล้วล่ะได้เจอพระอาจารย์
โชคดีแล้วนี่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 เออ
เออมาชุ่มเนี่ย
นี่นี่นี่
จับนิ่งๆดู
ลายมือลายเซ็นเอ้ยไม่ใช่ลายเซ็นพูดผิดขอไป
อันเพิ่
อาจารย์เจิม
ไอ
นให้เจิม
มือให้
อาจารย์เจิม
มือให้
เจิม
มือให้นะครับ
เจิมเจิมเจิม
เจิม
เบิ่งเอาเด้อบาดนี้พี่น้องได้จับนิ่งๆค่ะกัน
โอ้เป็นครั้งแรกเลยนะครับถือว่าโชคดีนะถือว่าวันนี้โชคดี
โชคดีคือ ที่แรกก็ไม่ได้ว่าจะมานะมาโซนนี้พอดี
ใครที่แวะมาก็
อืม
ชาวบ้านเขาเว้ากันลือกันดังแห้ง
ใช่
อ่า
พระองค์นี้ว่าสั่น
ทีนี้ตอนแรกก็ลืมแล้ว30 ล้านเนี่ยเบิกทรัพย์บอกว่าโอ้พ่อไปซื้อเลขสิพระอาจารย์บอกว่าเจ้าจะถูก30 ล้านเหมือนว่า
ใช่
พระอาจารย์ให้พรนะครับให้พร
เอาจับขึ้นมาสู้นิ่งๆเบิ่งในบาทนี่สิซูมตัวเลขได้สิ
เอา ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เลขออกคือว่าบ่เห็นเลยเนาะ
ตื่นเต้น
ซูมให้ดูนะคะ
เออ
ตื่นเต้นไปกับโอปอ
ใครถ้าชอบโอปอแบ่งปันเลยนะคะวันนี้ พระอาจารย์รินนะคะที่ดังและมีชื่อเสียงมากตอนนี้นะคะ
ครับ
ให้โอปอ ให้พร
ให้พรให้พร
ให้ถูกลอตเตอรี่30 ล้าน โอปอก็เลยใจขึ้นไปจับเป็นพิเศษโอ้นี่ล่ะเบิ้งถ้าออกไม่หนีโอปอถือแน่นอน30 ล้าน
ครับผม
ถ้าถูก6ตัวเป๊ะเป๊ะเลย
สาธุขอให้มาเด้อปู่เด้อปู่องค์ดำ
แต่ว่ามากันหา6คนเพิ่นกระท่วงแต่โอปอเด้
เออ
เดี๋ยวเด้อบาทขอถ่ายลอตเตอรี่ไว้ก่อน
อ่า
เป็นหลักฐานเลย คือจากที่ว่าจะไม่ซื้อวันนี้ใจขึ้นเลย
ครับสนับสนุนรัฐบาลนะครับ
ค่ะดึงลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล
โอ
ครับ
ใครจะหยิบจะจับ้ก็ดูของโอปอไว้เพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ FC
ค่ะชอบค่อยตามเนาะ
จ้า
ถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่าน
ชอบก็ตามก็ผ่าน
ครับผม
นะคะ
ไม่ชอบก็ผ่านนะคะเนาะ
เป็นแนวทางเท่านั้น
ชอบก็จัดบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
ค่ะวันนี้เป็นแนวทางต้องขอบคุณโอปอค่ะเอาไปชม
ครับ
ขอบคุณ
บรรยากาศ
ขอบคุณ
มากๆนะ
ในวัดเนาะ
ครับ
คะ
ค่ะบัดนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า
คนมามือละเป็นพันคนได้เนาะโอปออ่ะ
โอ้
อยากพา FC เบิ่ง
ได้กี่นาที
ได้ค่ะโอเค
คลิปพอดีนะ ค่ะคนมาวันละเป็นพันคนเนาะค่ะเนาะ โอปอก็ได้หยิบลอตเตอรี่ไปเสี่ยงโชคกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะมาลุ้นน้ำโอปอขันถึก30 ล้านเบิกทรัพย์สีเทศต้นเงินมาล่ะค่ะมาร่ำถวายปูณสถานที่แห่งนี้แล้วค่ะผู้ใดอยากมาเนาะค่ะเนาะ กะวัดป่าดอนบ้านเถื่อมนะคะวัดป่าดอนบ้านเถื่อมนะคะมาได้นะคะอยู่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะวันนี้ช่วงเย็นๆนะคะบรรยากาศคึกคืนเนาะจ้าเนาะคึกคืนขนาดย่ามมือแรงเด้นี่คนกับว่าขาดสายเนาะค่ะเนาะ กะปู่ใช้เวลาในการสร้าง แต่ละอย่างไม่นานนะคะ ไม่นานนะคะปู่ก็ให้โชคให้พร ค่ะกะคนกับมาลังไหลมา ขอโชคขอพรจากปู่จากพระอาจารย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดแห่งนี้เนาะจ้าเนาะ ค่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีสู้ผู้สู้คนจ้า